สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี อีกหนึ่งวันของการ มาทอดแหเนาะ นู่นครับป้าเปงลงไปนู่นละ วันนี้แกไม่เอาแหมา แกกะจะมางมหอยอย่างเดียวนะครับ ส่วนผมกับอีลุงเติงนะเอาแหมาครับ ฮะ เนี่ยครับ แล้วก็เลาะไปเปิ้น ป้าเปง ป้าเปงครับ โอเคครับ เพื่อนบ้านก็แวะมาทักทายกันเนาะ เวลาเราออกมากลางทุ่งกลางนา มาเซาะว่าหากิน ก็มีคนมาทักทายเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละครับ ตามอัธยาศัยของคนบ้านนอกของเรานะครับ อัธยาศัยอันดีเนาะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายละ ลงลุยกันเลยดีกว่าพี่น้อง Let's go. ดอก ก็ได้หลายแกนแล้วก้า ไหน ตอนเนี้ยกะ มาล่องกันเป็น เหล็กเป็นหลัวให้ก้า เอา พอขี้ปึงโดก็เก่ง ปลาออกยุบยับยุบยับเลยครับ ดูซิว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <laughs>
ไปดึงตึงขึ้นมา ว่ามันได้นัก ว่ามันได้เป็นข้อข้องใจ
ลุงเติงจะย่ามเนาะ
บุหรี่จมน้ำเนี่ย หาเรียกสักกำ
<laughs> ตอดแหเนี่ยดีครับ มากั้นปุลีพ่อง มีโอกาสได้สูบนัก
ไปหน้าบุญบุญบกะ นั่งจะดึงจะจุ่ม งมหอยก่อน สวนหอ เป็นหลวงนะ หลวงตรงเนี้ย
เมาะมันแก่น 2-3 แก่นกิโลหนึ่งนะ <laughs> เวอร์ไปไกล
อยู่ไว้ก่อนอะ
วาย ไปได้ไหมนี่ ยิ่งแต่ว่าตอนนี้
แล้ว
โอ้ ตันป้าเป็งอะฮะ มันอยู่บนบกนี่อยู่ ขี้โคขนาดขนองก็เป็ง โคนัก ถ้ามันเป็นใบโกอี้แหผมจีจม ลอยหมดอะ
ไม่โกนะ
วัดระดับน้ำกัน โอ้ ตอนนี้เลิก
ลงทุนเป๋นั่นน่ะวันนี้เหรอ
<laughs>
ไว้กัน
ซื้อใหม่เลยแหละ
ไม่เลยโอ้ โห นี่กัน มันมาเข้าเป๋ โอ้ ใจได้นัก ใจยังล้มพุ่นพ่นค่อยบ่
ปุ่น ไปเริ่มต้นตี้หลักคุณดีกว่า มันมีใบโกดิ
เอา ออกไปเลย
นี่ก็ว่า ควบกลางเลย ไหนล่ะแหกู ไม้เยอะแยะเลย เอาละครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานครับ
ปลาหยัง
<laughs> ปลาขาว มัน แต่หลังนั้นเนาะ ตีนซ้อยอยู่ เต็กตีนซ้อยกัน โอ้ เปียใส่ปลากดพอดีเนาะ แกเหลาไม้เหลาตอก สานโขงไก่หั่นนี่ แกสานโขงไก่หั่น นี่เหรอ เจอแล้วครับ แก่นแรกของเรา <laughs> กลางแหก่อน
แก่นแรกนะ ไปตั้งลุ่มพุ้นนะ ลองสามมือนี่บ่ได้บ่ ไปตั้งลุ่มนี่นี่
นี่เหรอ ปลาแก่นแรกก็ต้องตะแก่นต่อไป เริ่มเจอละ จะได้ก็ไปสนใจป๋ามันนะ กุ้มกะหอยให้มันนะ
ป๋าก็ได้แล้วนี่ ก็ได้แล้วนี่ป๋า ป๋ามันตรงนี้
ได้เหีย ลึดๆ ลึดๆ นี่ มาละ มันเต็ง
ไหน
โน่
นี่ก็ยกบ่ลง ยกบ่นับหน้า
โอ้ หลุดไปละป๋าวอก อุตส่าห์แกะออกยากลำบาก ลงนี่เลย ลง
จอดก็ นี่จอดนี่ จอดนี่ จอดไหนจะมันหยัง
เป็นไงเหีย ป๋าตัวนั้น สะตอดควบได้แต่ดูถูกอีก ป๋าไง
นี่ป๋าถูกหมา
มันออกอะ
ได้นะขอ
ออกอะ กี้ผมตอดควบมันเลยนะ โดนดู ดู โอ้โห ดู ปุ่นนะกะ โกเนาะ
แต่อย่างมาพูดก็
อาจจะลงต้องปุ้นมา
เลยไปนี่ไปหาคำอ่ะเนาะ <laughs> ตื่นไปอ่ะ
โอ้โห โคเพียบเลยครับท่านผู้ชม
ลึก ลึกมอง ลึกมองเลย หวาน
ได้สองแกนอยู่ เจ้าแล้ว
บ่งบห้องบ่งบห้อง
ซ้ำไปอีหอยอัน ตายเฮียอีหอยอัน อีหอยโบ
หมานักบะปากดเลย ยักษ์เนี่ยกับหัวปลากดบะ นั่นอะไรวะเนี่ย
จับใส่กะคิดโคนี่ประเดี๋ยวเนี่ย
โคมันจะบ่มีนักเนี่ยที่มาตรงนี้อ่ะ
ไม่มีโคก็ไม่มีปลาครับ <laughs> มาตั้งแต่ ให้เหมาะ ว้านี่คืออย่างนี้ <laughs> ตกใจหมด หมอน <laughs> เออรู้ไปละป่า มันออกตา ปลาตัวจะใหญ่เหตุตาจะทีมันออกได้วะ เจออะไรเลย ข้ามฝากข้ามฝาก ใจ สู้หรือเปล่า หนาวไม่ บอกมา สั่นโจโจเลยเจ้าข้า ให้ว่ามันบ้านหนาว <laughs> อ่ะ โอ้ย ปลากี่ตั๋วเหียเนี่ย เบาตรงยง <laughs> หอยก็ไม่มี ปลาก็ไม่มี โอ้ย
มันก็ชุ่มมือปะ ลื่น ลื่นพ้นเนาะ ลื่นมือ มือมันล้วนใส่มันมันบ่ได้อะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ
มาปวดแขนอีนี่ ก็น้ำหากเล็บเริ่มเหลียงหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
จะมันบึกขามซ้ำใส่อะ
<laughs> ลู่หอยเป่งดีกว่าเว้ย สนใจละป๋า
ล้วนหอยปะ
ตายแล้วครับท่านผู้ชม ผมดันเอาไมค์โทรศัพท์ไปร่วงหายไหนไม่รู้ครับ หาไม่เจอเลยนี่ โอ้ วันนี้มันวันอะไรเนี่ย หอยก็ไม่ได้ ปลาก็ไม่ได้ แถมเอาไมค์มาหายอีก โอ้ รุงรังแท้ชีวิต โอ้ย ดีนะมันมีอยู่สองชุด แต่อีกชุดผมไม่ได้เอามา อยู่บ้านนน มันครับ หายก็เป็นหายก็คงไม่เจอแล้วล่ะเนาะ ลุยภารกิจของเราต่อดีกว่า เหลือแต่ไมค์ ตัวเชื่อมต่อหาย โอ้ เป้งป่ายวิทย์ปะกอ
ก่อหลวง
วิทย์ลงข้างหลัง ปะเป้งอะนะ
นี่เจ้าเนี่ย
อ่านเป็นตัวเป็นตีนแล้ว
โอ้ได้ตัวเงาเด้อ เอาคุณพ่อนะมัน ตัวได้ตัวเงาวะ
เออ ตัวใหญ่ขนาดเลยอะ หมายตาว่า มันซับคูนะปลาตัวนี้นะ
เช่นกันแหละ ถ้าจะเซ็งในอารมณ์ อะไรก็หาอะไรก็ไม่ได้ หาปลาก็ไม่ได้หาปูหาหอยก็ไม่ได้ เย็น เย็นเย็น ดีก่อน ข้าวดีเห็นยกคน
เพื่อนๆครับสำหรับในคลิปนี้ผมและพรานอิลุงเติง ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม กดหลวงรุดไปนี่
นี่ เฮ้ย
อ๋อก็ยัก ลากขึ้นถึงแหแล้วปุ๊บเป็นปุ๊บเป็นขั้ว
ม่วนเนาะ